อรุณสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน เช้าวันนี้ผมเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครตั้งแต่ตีสี่ เป้าหมายเพื่อที่จะไปเก็บภาพสวยๆในอำเภอองครักษ์อำเภอบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับทุกๆท่านครับ ผมผ่านอำเภอองครักษ์มาเห็นภาพบรรยากาศสองข้างทาง มีต้นตาล มีท้องทุ่ง มีบึงน้ำเห็นภาพอย่างนี้แล้วต้องรีบหยุดรถเลยครับ เก็บภาพนิ่ง เก็บคลิปวิดีโอ เก็บเสียง โดยเฉพาะเสียงนกซึ่งบินออกหาอาหารเนี่ย มันเป็นเสียงธรรมชาติที่น่าฟังมาก แล้วในขณะที่กำลังเก็บภาพบรรยากาศอยู่นั้นก็เห็นว่ามีชาวบ้านเนี่ยออกมาหาปลา ออกมาเก็บตะข่ายเบ็ดต่างๆที่เขาวางเขาดักไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ภาพบรรยากาศสวยๆอย่างนี้อยากให้ท่านได้เห็น